สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่ในกับเกม Minecraft เวอร์ชัน หนึ่งจุดสี่จุดสอง กันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ อันนี้คือ คลิปที่สี่นะครับ เดี๋ยวเราจะมาสร้างบ้านให้ เพิ่มเติมนะครับ ให้ให้เสร็จกันนะครับ อ่ะ คราวนี้เราก็มาเริ่มทำกันเลยนะครับ เหมือนว่าเราต้องรอให้เช้าก่อนนะครับ เช้าแล้วครับ คลิปนี้นะครับก็ น้องของผมนะครับ น้องเจอรี่นะครับ ก็ คลิปนี้น้องเจอรี่เขาไม่ได้มาถ่ายทำร่วมกับเราด้วยนะครับ โอ้ โอ้ โอ้ไม่นะ ไม่ไม่แกทำอะไรครับลงไป creeper บอเอ้ย ไม่ ก็ยังพูดยังไม่ขาดคำเลย ไป ตกใจหมดเลย เดี๋ยวเก็บดอกไม้ด้วยนะครับ เฮ้ย โอ๊ย อะไรวะ ตายจนได้ โอ้ไม่เหลือ ทำแบบนี้กับฉันทำไม ในที่สุดก็ตายสักที เต็มหน้าเต็มชุดเลย ดูซิว่าจะมีไหมเนี่ย หันไป ตู ก็เนี่ยข้อเสียของ creeper นะคะ พอ creeper ระเบิดเราก็ต้องอุดหลุมด้วยนะคะ แต่บางคนก็ไม่อุดนะคะขี้เกียจ Creeper สร้างปัญหา เวลาระเบิดคลิป เนี่ยคือข้อเสียของ creeper นะ พอระเบิดเสร็จแล้วต้องมาเราต้องมาอุดหลุมนะคะให้มันสวยๆนะครับ ให้มันเหมือนเดิมนะครับ แปลกนะ โดนโดนติดกันสองครั้งเลย โอเค คราวนี้เราต้องหาไม้ครับ เดี๋ยวคลิปหน้าหนูก็จะ เดี๋ยวก็ น้องชายเขาก็จะมาร่วมด้วยนะครับน้อง พอดีน้องชายเขา ออกไปเดินเล่นนะครับ ก็นะฮะก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย